สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเอในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะไปซื้อคอมกันเรื่องมันมีอยู่ว่าเออยากได้คอมนะคะ อยากได้คอมตั้งโต๊ะสักเครื่องหนึ่งอยากได้คอม PC อยากได้คอมประกอบสักเครื่องหนึ่งแต่ทีเนี้ยเอไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านคอมเลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้นะคะเอเลยได้รับเกียรตินะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับคุณเฟิร์สจากช่อง First Step TV ด้วยค่ะ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สจากช่อง First Step TV ครับ เราก็ไปกันที่ Fashion Island นะคะ Fashion Island นะคะ มีหลายร้านมากๆเลยที่เราสามารถทำคอมประกอบได้นะคะ ร้านแรกที่เอไปนะคะ ก็คือจะเป็นร้านไม้นั่นเอง ไปถึงนะคะ เราก็สามารถคุยกับพี่พนักงานได้เลยว่าเราอยากมาประกอบคอมนะคะ พี่เขาก็จะจัดเซตให้เราได้ เป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะทำการจัดสเปคคอมเอาไว้ที่บ้านก่อนนะคะ แล้วพอไปถึงที่ร้านเนี่ยเราก็สามารถยื่นสเปคเนี่ยให้กับพี่พนักงานได้เลย หรือว่าจะไปจัดหน้าร้านตรงนั้นเลยก็ได้นะคะ พี่เขาก็จะเลือกสเปคให้กับเรานั่นเองค่ะ เอก็คือยืนดูเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าภาษาที่เขาคุยกันเนี่ยบอกตามตรงว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย ร้านเดียวไม่พอนะคะ เราไปต่อกันที่ร้านที่2ค่ะ ที่แฟชั่นไอแลนด์เช่นกับร้าน IT City นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ไปจบกันที่ร้าน JIB นะคะ เอก็ได้ทำการประกอบคอมที่ร้าน JIB นั่นเอง ต้องบอกว่าแต่ละร้านนะราคาก็คือไม่แตกต่าง แต่ว่าของที่เราต้องการนะคะ บางร้านก็คือมี บางร้านก็คือไม่มี ดังนั้นเราก็เลยต้องเดินตามหาร้านที่มีของที่เราต้องการ นี่ก็เป็นสเปคคอมของ A นั่นเองนะคะ ที่คุณเฟิร์นเขาจัดไว้ให้นั่นเองค่ะขณะที่เรารอให้ร้าน JIB นะคะ ประกอบคอมให้เรา เอก็ไปเดินดูจอค่ะ สุดท้ายแล้วก็ได้มานะคะ เป็นจอของ LG ขนาด 24 นิ้วนะคะ ของร้าน IT City นั่นเองค่ะ ไปต่อนะคะ เอก็ไปดูในตัวของคีย์บอร์ดนะคะ ที่ได้มานะ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดของ Keychron K4 นะคะ เวอร์ชัน2 เป็น Brown Switch นะ คือเอเล็งมาไว้นานแล้วอะชอบมาไว้มารีวิวนะ ทาง JIB นะคะ ก็โทรมาตามเราค่ะ เมื่อเขาประกอบคอมเสร็จแล้วนะคะ เพื่อให้เราเข้าไปเช็คสเปค แล้วก็ดูประสิทธิภาพการทำงานของคอมนั่นเอง พนักงานก็คือน่ารักมากเลยนะคะ บริการดีมาก คือถ้าสเปคไม่โอเคอย่างเงี้ย เขาก็ทำการแจ้งเรา แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องได้นะคะ เพื่อให้สเปคที่สูงตามที่เราเสียเงินไปนั่นเอง คือเขาแนะนำดีมากอะไปค่ะ เราก็ได้น้องกลับบ้านแล้วนะคะ เอก็เลือกเป็นเคสสีขาวนะ ก็คือสวยมากว่า และนี่ก็เป็นสมบัติทั้งหมดของเรานะคะ นี่ขนาดยืนอยู่เฉยๆนะ ยังเหนื่อยเลย ไปค่ะ แล้วก็ขนของขึ้นห้องนะคะ แล้วก็ทำการทำความสะอาดห้องนะคะ ของห้องเองก็คือรกมากนะคะ ก็คือต้องจัดการแบบสุดๆ แล้วคุณเฟิร์นเขาก็เริ่มทำการติดตั้งคอมพิวเตอร์ค่ะ มาเชลก็คือมาช่วยด้วยนะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะกับคอมของเอนะคะ และแล้วเอก็มีคอมตั้งโต๊ะคอมประกอบเป็นของตัวเองนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณเฟิร์สอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทั้งเรื่องสเปคให้แล้วก็มาติดตั้งให้ด้วยนะ มาเชลก็คือชอบมาก เป็นมุมโปรดของผมเลยทีเดียวหรือเปล่า และนี่ก็คือเป็นมุมในฝันของเอนะคะ เป็นมุมที่เอวาดฝันไว้เนอะว่าคือมีโต๊ะคอมไว้ทำงานนะคะ แล้วก็มีมาเชลนั่งทำงานด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเอแล้วก็มาแชร์ได้นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอแล้วก็มาแชร์ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า